อ่ะถ้าทุกคนเล่นเหรียญหลวงปู่จื่อเหรียญรุ่นแรกปีสามสิบเหรียญปู่หลานนะครับนะ อ่าเหรียญรุ่นนี้ทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่ามีอยู่สองบอกราคาไม่เหมือนกันนิยมไม่เหมือนกันนะ อ่าทุกคนต้องจำไว้ตรงนี้นะอ่าและก็มีอยู่สองบอกนี่เขาเรียกได้สามอย่างนะเรียกได้สามชื่อ ชื่อที่หนึ่งเขาเรียกว่าบอกแรกกับบอกสองเห็นไหม อันนี้ บอกแรกเป็นบอกนิยมบอกสองเป็นบอกรองมาอันนี้ชื่อที่หนึ่งชื่อที่สองเขาเรียกว่า บอก นิยม กับบอกทองคำ บอกนิยมก็คือบอกแรกบอกทองคำก็คือบอกสอง ชื่อที่สามเขาเรียกว่าบอกหูขีดกับบอกวอจุด บอกหูขีดคือบอกนิยมบอกวอจุดก็คือบอกรองมาเนี่ยสามชื่อเนี่ยเราแต่เขาเรียกนะอ่าเราต้องเข้าใจอย่างนี้และในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดู จุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้อยู่ตรงไหนขาดไม่ได้นะต้องมีไม่มีไม่ได้ดังนั้นเรามาดูด้วยกันนะครับนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงตรงนั้นเรามาแยกตรงนี้ก่อนว่า บอกหูขีดเขาดูตรงไหนบอกนิยมไอ้บอกอ่าวอจุดเขาดูตรงไหน เหรียญสองเหรียญนี้เป็นบอกทองคำทั้งสองเรียกว่าเป็นบอกสองทั้งสองนะดังนั้นก็คือ ถ้ามี วอจุดตรงเนี้ยวัดคำว่าวัดแล้วมีจุดเขาเรียกว่าเป็นบอกวอจุด นะ เนี่ยบอกวอจุดถ้าเป็นบอกวอจุดก็คือบอกสองนะ บอกสองนะอ่าบอกวอจุด จะเป็นบอกสองเห็นไหม ถ้าวอตรงนี้มีจุดหูตรงนี้จะไม่ขีดนะเนี่ยหูตรงเนี้ย หูตรงนี้จะไม่ขีดนะ ถ้าวอนี้มีจุดหูจะไม่มีขีดเนาะจำไว้นะ ถ้าหูขีดก็เรียกว่าบอกนิยมนะถ้าหูขีดเขาเรียกว่าบอกนิยม อ่าแต่ถ้ามีวอจุดหูตรงนี้จะไม่ขีดนะอ่าอันนี้ก็คือบอกที่หนึ่งอ่าดูเหรียญนี้ดู เนี่ยเหมือนกันเห็นไหม เหมือนกันหูไม่ขีดนะครับนะถ้าหูไม่ขีดแบบนี้ วอตรงนี้ต้องจุดแน่นอนเห็นไหมคำว่าวัดเนี่ยมีจุดแน่นอนอันนี้คือเขาเขาแยกนะอ่าแล้วเขาจะเรียกว่าเป็น อ่าบอกสองเขาจะดูตรงไหนอีกเขาดูตัวหนังสือตรงนี้นะครับนะ หนึ่งเขาดูจุดตรงนี้นะถ้ามีจุดก็คือบอกสองสองเขาจะดู ตัวหนังสือเนี่ยจิตตคุตโตกับพันธมุตโตตัวฉายาทั้งสองคำนี้เขียนด้วยภาษาสังสกฤตนะ หลวงปู่หลวงปู่ผางหลวงปู่ผางอ่าหลวงปู่ผางจะเขียนเป็น บาลีแต่หลวงปู่จือจะเขียน ด้วย สังสกฤตเอาเอาอย่างนี้เนาะ จิตตคุตโตจิตตคุตโตเห็นไหมมีสะกดมีมีมีสะกดเห็นไหมจิตมีตายตายต่อเต่ามันจะมีจุดมีไข่ป่าเห็นไหม คุตโตตายต่อเต่า จะมีไข่ป่าจิตตคุโตเป็นภาษาบาลี พันธมุตโตเป็นภาษาสังสกฤตเห็นไหมอันนี้เขาแยกกันตรงนี้นะ อ่านั่นวิธีแยกง่ายๆเนาะอ่าดังนั้นในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดูเก้ดูแท้เขาดูยังไงเนาะ วิธีการดูเก้ดูแท้อ่าประการแรกคือเราแยกบอกให้ขาดก่อน ประการที่สองเราก็ดูแบบ basic นะเอาแบบ basic เลยนะ basic เนี่ยหนึ่ง ผิวต้องตึงต้องแห้ง ผิวเหรียญนี่ต้องตึงแห้งนะตึงแห้งสวยนะเหรียญนี่สวยนะครับนะตึงแห้งนะอันนี้นี่สวยสวยเลยล่ะ ตึงต้องตึงต้องแห้งมันตึงยังไงมันแห้งยังไงนะเนี่ย ต้องตึงอย่างเงี้ยเห็นไหมผิวตึงแน่นเปรี้ยเห็นไง ตัวหนังสือนี่คมชัดอย่างนี้นะอ่าจำไว้นะตัวหนังสือคมชัดอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหม อ่านี่เห็นไหม อ่าดูเห็นไหม ตัวหนังสือต้องคมชัดอย่างนี้นะครับนะต้องคมชัดอย่างนี้เท่านั้นนะครับนะ ตัวหนังสือต้องแน่นพื้นเหรียญนี่ต้องแน่นนะต้องแน่นต้องตึงนะต้องคมอย่างนี้นะอันนี้ เบสิกของการดูเราพลิกมาด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะ พลิกมาด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหม ตัวหนังสือเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเหรียญนี่ยังสู้ไฟเลยนั่นนะครับนะ ผิววุบวับวุบวับเลยนะอืม สวยนะครับนะเหรียญสวยนะอ่าเนี่ยเห็นไหมต้องตึงเห็นขี้กากอย่างนี้ไม่ใช่เก้นะครับนะขี้กากได้ก็แท้นะครับนะเดี๋ยวจะบอกจุดจ่ายตังค์เดี๋ยวจะบอกจุดจ่ายตังค์มีทุกเหรียญนะครับนะมีทุกเหรียญ ขาดไม่ได้เห็นไหมอ่าจำไว้อยู่ในลักษณะประมาณนี้ไว้ก่อนนะอ่าจำอยู่ลักษณะนี้ไว้ก่อนอ่า เมื่อเราดูอย่างนี้ขาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเรามาดูจุดจ่ายตังค์เลย จุดจ่ายตังค์ท่านจับเหรียญมาปุ๊บท่านพลิกเลยพลิกซ้ายพลิกอย่างนี้นะ พลิกอย่างนี้ทั้งคู่เลยนะอ่าพลิกปุ๊บ นี่ จุดจ่ายตังค์เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมนี่ นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมมีทุกเหรียญนะครับนะมีทุกเหรียญ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมนูนๆนี่เห็นไหม นูนๆตัวนี้แหละครับนะตัวนี้เป็นตัวจ่ายตังค์นะตัวนี้เป็นตัวจ่ายตังค์นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ทุกคนอย่ายึดติดกับกับนูนๆนี่นะ ทุกคนต้องยึดติดกับตัวตัดนี่จะดีกว่านะ ตัวตัดตัวนี้มันต่างกันกับ บอกนิยมกับบอกสองเนี่ยต่างกันอยู่ตรงที่ตรงนี้อย่างเดียวนะต่างกันอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะถ้ามีตุ้มๆอย่างนี้ นูนๆอย่างนี้ก็เรียกว่าบอกสองถ้าไม่มีนูนๆเป็นบอกแรกเลยนะครับนะ อ่าเป็นบอกแรกเลยเพราะตัวตัดจะเป็นตัวตัดคนละตัวกันแต่ตัดเหมือนกันต่างกันตรงที่นูนๆในอย่างเดียวนะเห็นไหมตัวตัดเหมือนกันเห็นไหม บัวอ่าเนี่ยสวยงามนะครับนะจุดนี้แหละครับเป็นจุดจ่ายตังของเหรียญปู่หลาน ทั้งสองพิมพ์ด้วยนะทั้งสองพิมพ์ด้วยนะไม่ใช่พิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะ ทั้งสองพิมพ์ด้วยเนี่ยจะตายอยู่ที่ตัวตัดตรงนี้เลยนะถ้าทุกคนจับมาปุ๊บดูตัวตัดเห็นเป็นอย่างนี้จ่ายเลยครับ ตัวตัดอย่างนี้ไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยจ่ายตังใดเลยนี่เห็นไหมสำคัญไหมครับนี่แหละครับเป็นวิธีการดูแบบง่ายๆเลยนะครับนะแบบง่ายๆนะ อ้าวดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูอยู่ประมาณนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะโอกาสหน้าจะหาเหรียญหาข้อมูลต่างๆมาแลกเปลี่ยนความรู้กันต่อไปนะครับ